มาครับมาครับ
คู่นี้ก็มาดูอีซูซุครับ กับอีกคันหนึ่งแดงๆอยู่ข้างหลัง ของอะไรมองไม่ออกครับโตโยต้าหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ย
ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ได้ยินเสียงเมื่อกี้นะ อยากจะ
กำลังจะเริ่มแล้วครับอีกสักครู่หนึ่ง
รถครับโอ้ย
อีกสักครู่ก็จะเริ่มแล้วครับ
ดูคู่นี้คู่หนึ่งนะครับ ไม่บอกมาก52ขอนแก่นอฟรส23นำมอเตอร์แม็ก โอ้โห
ปล่อยตัวมาแล้วครับ มาเต็มที่เลยฝุ่นตลบหมดเลยเดี๋ยวมองไม่เห็นเลย
โอ้ยตัวใหญ่จริงโคเว้ย เอาใจ สาครบอกว่าไม่โตก็ไม่เติม นี่แน่ๆของแท้ต้องหยอ โอ้ยสาคร
ไปแล้วครับแรงมากครับ
โอ้ย
นู่นคันแดงรู้สึกว่าเกียร์จะหลุดหรือเปล่าไม่รู้ ไปต่อแล้วครับ
ไป
ตามไปติดๆคันขาวนำเร็วแล้วครับ
โอ้ยสาครไปดี น่ะเกียร์เดียวนั่นแหละเกียร์สองนั่นแหละ
ไปไกลแล้วคันขาวนะ คันแดงมันตามไปที่หลัง
ไป เกียร์หน่อยสิ อ๋อแล้วเอางั้นก็เหมือนพรชัยเลยดิ แน่นอนเลยประกอบเกียร์ได้ดีด้วย เดี๋ยวดูใครจะออกมาก่อนนะปฏิวิทย์
โอ้ หมดนะครับหมดนะครับหมดน้ำแล้วครับ น้ำแห้งครับพี่น้องเอ๋ย นะครับ โผล่มาแวว
คันขาวโผล่มาแล้วครับนำริ้วเลย ได้เปรียบตั้งแต่ที่แรกเลยครับตั้งแต่สตาร์ทอ่ะ ไปลงบ่อลึกฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันครับ นู่น คันแดงออกมาแล้วครับแต่คันขาวหายครับคันที่วิ่งนำหน้าหายครับ
โอ้โห
คันขาวไปไหน
เกียร์รถสากลออกไปยัง
คันแดงมาก่อนครับ คันแดงมาเข้าวินแล้วเนี่ย คันแดงเข้าวินแล้ว คันขาวหายไปไหน คันขาวนำหน้าก่อนนะครับแต่หายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคันขาวอยู่ที่ไหนครับ คันขาวอยู่นี่เองครับคนดูเต็มเลยเนี่ยอยู่ในหลุมครับ วินไม่ขึ้น หัวทิ่มครับ นั่น วินยังไงก็ไม่ขึ้นครับ วินทิ่มดินแล้ว
ควันมันออกแล้วนะ
กำลังแก้ไขอยู่ครับ
ดูแล้วดู
สงสัยจะต้อง เอารถคันอื่นมาลากแน่นอนแหละ
หรืออะไร
ดิ้นเต็มที่แล้วครับนะ มีควันออกแล้ว
ไม่ไหวควันขึ้นแล้ว
มีควันออกแล้วครับ
ไหวก็ไหวควันออกแล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งวิ่งไม่ได้นะ
<laughs> โอ้ยดินเต็มหน้าคันรถเลยดิ ไม่ไหวไม่ไหว แมคโครต้องไปช่วยแล้ว มันชันไปเนาะ มันชนหน้าดินเลย เสียตำแหน่งให้คันแดงเลยครับ เสียตำแหน่งแล้วครับ
ไอ้อ้วนไปไหนล่ะ
รอก่อนเดี๋ยวรถลงมาดึงท้ายขึ้น เอาคันขาวลงมาคันขาวอ่ะ
เดี๋ยวแมคโครเดี๋ยวขาวว่า
เดี๋ยววินมันใส่ได้ป่ะคันขาว
สายคอกมีอยู่บ่
เอา
มีสายคอกมันก็คู่ได้เว้ยอีบอเอ้ย
เฮ้ยแม่คนเจ้าของสนามไปหาสายคล้องมาตัว
โค้ชไทยใกล้ๆนะ
ใกล้ความจริงแล้ว
ไปแม่ยืมแม่กาลสินธุ์ยืมสายคล้องนะ
แค่นั้นเองถึง นั่งทำแค่อะไรเอาสายคล้องมา
เชือกบ่มี
กูเป็นตะแกด้วย
เดี๋ยวมารอชมทีมงานเขาคู่กันครับ ว่าเขาจะทำยังไง
แพ้ว
ชมไปเรื่อยๆนะครับ
เอารถคันขาวลงมาวินถอยหลัง คันขาวไหน
ไม่ได้ยิน
ติดอยู่ เอาวินออกไม่ได้
ไปดึงขึ้นไป
เอาได้แล้วได้แล้ว เก็บรถไปแล้วเอาคันขาวมาดึง วินก็ควันออกตูดแล้ว
วินจนวินมันในตัวควันออกแล้วไม่ไหวแล้ว มีถอยหลังอย่างเดียวครับ
แรง ขับคันขาวลงมาเลยครับขับคันขาวลงมาเลย ขับลงมา ไปแล้วไม่ต้องเก็บเราเดี๋ยวมันก็ได้ไส้ม้วนไปเลยเรามาเอาคืน ให้เราขุดเอิญมาเบิ่งดู วันที่ไหน หนีเฉยดิย้ำนั่น แมน หนามัน
ขนาดทั้งนี้ดำนะ
บรรลุละถนนบ้านกูเคยขี่ ไง วิ่งเรื่อง ขาดวิ่ง อ่อน กับว่าหลังร้อนโยกไหมล่ะ
มีพวกมาช่วยแล้ว เอามาสองเลย
แถวแถว แถว
เอาวินเขาดึงขึ้นเหรอคันนั้นวินเขา
วินเข้าไปไหน
โอ้นี่มันมาได้เหรอ
เอาคันนั้นมาคันนั้นมาคันนั้นมาวินเขาอ่ะ
ดูทีมงาน
เอานั่นเลยเอาเผาเลยแพ้วแพ้ว แพ้วดึงเผาเลย
มันสีเลื่อนเพราะมันสีเลื่อน
อย่าหลุดเด้อ
กดลงเนี่ย เชือกคล้องมา ไป ระวังนะครับ ตาถอยถอย เดี๋ยวรถยังหมดสตาร์ท เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เก็บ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 ไป พอตรงหลังเอาถอยไปเลย ต้นไม้นี่ก็ได้ต้นไม้น่ะ
แรงไม่พอ ต้องแมคโครเลย ครับ ฐานมันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถขาวไปตรงท้าย
ว้าอย่าพันตรง
คันขาก็ถึงเปียกไปข้างเลยท้ายไว้ซ่อมทีหลังเอารถขึ้นก่อน
นี่มันมวยแห้งกว่าที่มัน ไม่ว่าขึ้น ก็ต้องไปใส่นะ
เอาพี่เอาปัน
เอาไอ้วิ่งเข้าขนาดมันแห้งพอ เดี๋ยว
ถอยถอยถอย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวเก็บเก็บขนาดเก็บ
แมคโครมาแล้ว
ของท่านหรือว่าคืนมันก็ไม่พ่อมัน
เอา
พี่มัน
ถอย เก็บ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  เก็บไปเก็บไป เก็บ ถอย
เย้
ได้แล้วได้แล้ว
ปลดปลดปลดเร็ว
นี่มันคล่องมันกดลง ของเขา
แม่บอกแล้วไอ้พวกเขา
มันย่านแป๊บเดียว
เฮ้ยแม่เนี่ยกรรมการเฮ้ยเนี่ย สายขาดสายขาดให้เนี่ย
เอาเขาบวกไปแล้วสีประหัน แมนมันกดลงมันวิ่งสูงอ่ะ
แม่แม่เลยโป๊ะเสียตัวหลดอ่ะ เอาแขนเบียบลงเบียบลงเบียบลง
มาขับขาแข็งเราว่าสั้นมันนี่ กูจูโดน จูโดนขากูแข็งแล้ววะ เดี๋ยวลงไปแล้วจูโดนเนี่ยของกูจะเสียลง
สามสนามกรรมการ
ข้างเขาแบบ ว่าไม่นี่ไปกินตัวได้ ไปไปนี่ไปขึ้นไปเลย ไปเขากูบอกขึ้นได้ไปเลย ได้นี่ไปเลย
เออขึ้นไล่นี่ก็ได้ อาจจะได้วิ่งอยู่ได้คุณ
ได้ก็ได้
ครับเสียตำแหน่งแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ
เปิดเครื่องออก